เจริญพร ครับ ติดไหมหน่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
68ครับ
68แล้วคุณ
63
63นะครับ
จ้ะ
คุณป้า63คุณลุง68นะ
ครับ
แล้วคุณลุง แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยครับเนี่ย
เป็นมะเร็งครับ
ฮะ
มะเร็งครับ
เป็นมะเร็งที่ขา
ครับ
เป็นแผลเหรอ
เป็นแผลครับ
อ๋อ และตอนนี้ หมอเขาทำอะไร
ขั้นตอน ผ่าเสร็จแล้วก็กำลังจะฉายแสงครับ
อ๋อฉายแสงนะใส่ลงใส่เหล็กเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณป้ามีโรคอะไรไหมครับ
มีหลายโรคเลยในตัว
อะไรโรคอะไรครับโรคอะไรครับ
ความดัน
ความดัน
โรคหัวใจ
หัวใจ
ไตตา
โรคไตด้วย
โรคตาไอ้ขาด้วย
ขาด้วย
จ้ะ
อ๋อและโรคอะไรหนักสุดครับตอนนี้
ไต
ไต
ไตนะระยะเท่าไหร่ไต
ระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายก็คือระยะที่5
จ้ะ
ครับ
อ๋อแล้วไปฟอกไตที่ไหนฟอกที่โรงพยาบาลเลยหรือ
เสนา
ที่
ฟอกที่บ้านครับ
หมอนัดเสนาแต่มาดำไตที่บ้าน
อ๋อคือฟอกเอง
จ้ะ
ฟอกผ่านหน้าท้อง อ๋อแล้วคุณลุงกับคุณป้าเนี่ย ก่อนที่จะป่วยเนี่ย ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก็ค้าขายมั่งปลาร้าขายกระติมครับ
อ๋อขายไอศกรีม
ครับ
อ๋อแล้วคุณป้าทำงานอื่นไหมครับหรือว่าทำอะไร
ไม่ได้ทำก็ช่วยกัน
อ๋อก็คุณก็ช่วยกันทำกระติม
ครับ
แล้วคุณลุงก็ไปขับรถไปขาย
ครับ
ใช่
ไอ้รถพ่วงข้างๆนะอ๋อพ่วงขาย
ครับครับรถพ่วงข้าง
แล้วใครเป็นก่อนกันเนี่ยระหว่างโรคไตกับโรคมะเร็งเนี่ย
คุณป้าเป็นก่อน
ป้าเป็นก่อน
อ๋อคุณป้าเป็นโรคไตขึ้นมาก่อน เป็น
5 ปีนะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนแรกคือคุณลุงก็ยังทำงานได้
ครับครับ
คุณป้ามาเป็นโรคไต
ครับ
ก็คือต้องฟอกไต
ครับ
และคุณลุงทำยังไงพอหยุดเลยไหมครับ
ออก ก็หยุด
หยุดเลย
ขายทำกระติมครับ
อ๋อก็คือต้องมาดูแล
ครับ ต้องมาดูแลมาล้างไตกัน ครับ
ต้องมาดูแลตอนนั้นก็ ไม่มีรายได้แล้ว
ครับ ไม่มี
เมื่อคุณป้าเป็นโรคไตอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วคุณลุงก็เป็นมะเร็ง
ครับ
นะแล้ว มีโรคอื่นไหมครับคุณลุง
ไม่มีครับ
มีมะเร็งที่ขาอย่างเดียว
ครับ
นี่รักษาอยู่ที่ไหนครับ
ที่โรงพยาบาล
ราชวิถี
ราชวิถีครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลราชวิถี
ครับ
กับธรรมศาสตร์คู่กันแล้วตอนนี้
เวลา คุณลุงไปโรงพยาบาลไปยังไง รถไปที่โรงพยาบาลเลยหรือไปยังไง
ไปรถประจำทางครับ ไปลูกชายพาไปกับลูกสาว
เดี๋ยวก่อน ไปประจำทางนี่ไปยังไงบ้าง
ไปรถตู้ครับ หมายถึง
จากเนี่ยไม่เดี๋ยวก่อนจากบ้านเนี่ยไปยังไง
จากบ้านนี่ก็
คือ ลูกชายพาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
ครับ ครับ
แล้ว อันนี้คุณลุงใช้ด้วยไง
ครับครับช่วยพยุง
แล้วเวลานั่งมอเตอร์ไซค์ก็เอาไปด้วย
เอาไปด้วยครับ
นะครับ
ครับ
เอาไปด้วย
ต้องถือไปด้วย
แล้วจากมอเตอร์ไซค์ก็ไปที่ขนส่งเสนา
ครับไปขึ้นรถตู้
รถตู้
ครับอีกสองช่วงถึงจะถึง
จากรถตู้ ไปที่
รังสิต
รังสิต
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะไม่ถึงโรงพยาบาล
แล้วจากรังสิต ครับ ครับ
ก็ขึ้นรถตู้ก็ต้องใช้อันนี้
ขึ้นรถตู้ก็เก็บเอาไว้
รู้แล้วหมายถึงว่าก็เอาไปด้วย
ครับครับเอาไปด้วยครับ
เอาไปด้วย
เดี๋ยวพอไปถึงโรงพยาบาลเราก็ต้องใช้อันนี้เดิน
แล้ว จากรถตู้ไปต่อรถอะไรครับที่จะไป
ไปต่อรถตู้อีกช่วงครับ
อีกทอดหนึ่งที่เพื่อจะไปโรงพยาบาล
ครับ
และจะไปถึงราชวิถีแล้วไปไหนต่อครับ
ก็ถึงโรงพยาบาลเลยอันนั้นน่ะราชวิถีนะครับ
แล้วก็ ต้องมีอันนี้ไปตลอดเลย
ครับ
อ๋อใช้ไม้ค้ำเลยนะ
ครับ
แล้วมันก็น่าจะ ลำบากนะคุณลุงเวลาแค่คุณลุงขึ้นรถนี่ก็
ลำบากลำบาก
น่าจะ
<laughs>
ก็ลำบาก
ลำบากแล้วนะ
ลำบากครับ
พอแล้ว
บางทีผู้โดยสารด้วยกันเขาก็ช่วยประคองมั่งอะไรมั่ง
แล้วไปบ่อยไหมครับเดือนหนึ่งเนี่ยไปได้ไป
เดือนหนึ่งก็3 ครั้ง
อ๋อสอง
ช่วงเนี้ยบ่อยเลยหลังจากกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
แต่ช่วงเนี้ยไปบ่อย
อ๋อ
เดี๋ยว2 วันจะไปแล้วที่6
ก็ คุณลุงคุณป้านะวันนี้อาตมา ก็จะมาช่วยเหลือคุณลุงคุณป้านะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ก็เห็นว่า ป่วยทั้งคู่เลยนะ
ครับ
ทั้งลุงทั้งป้าเลยนะ
ครับครับ
แล้วก็ยังต้อง รักษาเยอะ นะคุณลุงก็รักษาโรคมะเร็ง คุณป้าก็โรคไตใช่ไหม
ครับ
ยังต้องล้างไตนะ ขอตังค์หน่อย 5,000 แล้วผมจะมอบเงิน ช่วยไว้ 5,000 นะครับเพราะว่าคุณลุงต้องเดินทางไป
ครับ ครับ
รักษานะหาหมอด้วยนะ
หาหมอครับ ครับครับครับ
เอาไว้ 5,000 นะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีสิ่งของมาให้อีกนะ
ครับครับ
ขอสิ่งของมา มีเอาข้าวสารไปนะ
ครับ
ข้าวสารไป ข้าวสาร ตั้งนี้ก็ได้ครับข้าวสาร น้ำดื่มด้วย น้ำดื่มด้วย แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ
ครับ
ไข่ไก่2แผง อันนี้เป็นไข่เค็มด้วยนะครับ
ครับ
วางข้างล่างนี่ก็ได้วางข้างล่างนี่ก็ ปลากระป๋อง นะครับอันนี้นมนะครับเอาไว้ทานด้วยนะ
นม ครับครับ
คุณป้าทานนมด้วยนะ
ครับ
นมมานมมา นมมา
ลงมาชอบทานนม
แล้วดีทานนมเยอะๆนะ
ครับ
ทานนมเยอะๆ
ครับ
ก็ นอกจาก สตางค์แล้วก็สิ่งของมาให้ด้วยนะ
ครับครับ
ดีใจไหมครับคุณลุง
ดีใจดีใจมากเลย จะได้ต่อชีพต่อชีวิตไปอีก
<laughs>
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะไปอีกกี่เที่ยวเนี่ย จะกะว่าเป็นสิบสิบเที่ยวอะ
ฉายแสงดูจะลายฉายแสงลายแสง
ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า
อ๋อต้องไปฉายแสงอีกหลายเที่ยวนะ
ครับ
จ้ะ
แล้วสองโรงพยาบาลด้วยไม่ใช่โรงพยาบาลเดียว
อ๋อต้องไปธรรมศาสตร์อีกที่หนึ่ง
ครับธรรมศาสตร์
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งสองคน
ครับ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 
นะงั้นก็เดี๋ยวอาตมาก็กลับก่อนนะ
ครับครับครับ
ครับ กลับก่อน
ครับ
ครับ
อ่า
ขอบพระคุณมากเลยครับ